อ้าวอ้าวอ้าวรถไปเอง โอ้โห แล้วจะเดินไปไหนอะคะ โอ๊ยกอดแม่ เอาใส่หมวกด้วยลูก มันมีแดดอยู่นะเนี่ย เออ มันมีแดดอยู่นะ มาอ่ะหมวกไม่ตรง หมวกให้ตรงๆ นี่สตรอเบอรี่ชีสเค้กนี่ อะไรเนี่ยสตรอเบอรี่ shortcake ใช่ไหม น่ารักจัง เอามามาค่ะ เร็วๆเข้า โอ้โห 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 ยกล้อ โอ้โห สุดยอดความเท่ มา โอ้โห จะไปไหนจ๊ะ
ดูดาดา
ไปตลาดไหนจ๊ะ ไปซื้ออะไรจ๊ะ
ดูนม
ซื้อขนมอะไรคะ
นมกิน
ขนมกิน อร่อยไหมคะ ขนมอะไรอะคะ
ดัก
ฮะ
ดัก
อะไรตัก แม่ไม่เข้าใจอีกแล้ว มา ไปตลาดกัน ไปดูอะไรตลาดนะ
ดูมีเมา
ดูมิกกี้เมาส์ มีด้วยเหรอคะ อยู่ตรงร้านไหนแม่ไม่เห็นเลยอะ
ดันตาแบะ
ฮะ
ดันตาแบะ
อะไรนะคะ
ดันตาแบะ
อ๋อ ร้านกาแฟ มันมีมิกกี้เมาส์เหรอร้านกาแฟอะใช่ไหม
จะบีดีดีตอน
อ๋อ ต้องบีบติ๊ดๆก่อนแล้วจะไปไหนคะเนี่ย
ได้ตาตัด
ตลาดรอพ่อก่อนดีไหม ไปรอพ่อก่อน เดี๋ยวพ่อมา
มีด้วย
ไหน อุ๊ย
นี่
ใช่ไหมนะทำไมแม่ไม่เห็นอยู่ตรงไหน
ดูแมวที่ตาดูแมว
แมวมันนอนอยู่มั้งลูก เขานอนอยู่หรือเปล่าแมวอะเขามาตอนเย็น
แมวดูดูเปล่า
อะไรนะ
แมวแมวตา
ตกลงไปนะ เดี๋ยวตกลงไปนะ ออกมาเถอะ โอ้โห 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 ไหนอะอุ้ย จอดรถไว้อย่างนู้นเลยเหรอ อุ้ย ไปเอารถไปเก็บดีกว่าป่ะ เดี๋ยวรถมาชนรถเรา เดี๋ยวรถใหญ่มาชนรถเรา เก็บรถดีไหมอ้าวทำไมอ่ะ ไปกันเถอะนะนะ สงสารเขานู่นน่ะ จอดเขาไว้อย่างนั้นน่ะ ดู ไปเก็บรถ สงสารเขา โอ้โห โอ้โห วิ่งอย่างเร็วครับ ไปเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปไหนจ๊ะ โอ้โห สตรอเบอรี่ shortcake อะไรนะ กี่บาทจ๊ะ อันไหน
อันนี้
<laughs> คันนี้เหรอจ๊ะ 100 กว่าบาทจ้ะ 189 บาท ขอตังค์เลย เอามาจ่ายตังค์ อ้าว จ่ายตังค์เลยค่ะ โอเค โอ้โห กี่บาทคะนี่ กี่บาทคะ กี่บาทคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กี่บาทจ๊ะ เอาตังค์ทอน อะ ตังค์ทอน ตังค์ทอนจ้ะ เอาไปสิจ้า ตังค์ทอน เอาไหม ไม่เอาเหรอคะ ทิปให้ไหมคะ ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เอาไปเลยจ้ะ รถจักรยานของหนูจ้ะ 189 บาท รถมาหรือเปล่า
รถพ่อหรือเปล่า
หือ
รถพ่อหรือเปล่า
รถพ่อหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อาตาดูเปล่า
ฮะ
อาดู อาตาดูเปล่า
อาก้าหรือเปล่าอ่ะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมล่ะ หนูว่าใช่ไหม ใช่อาก้าไหมล่ะ เอา
ไม่แน่
วาย ทำไมหน้ากลมจัง
บาดกดก
เอาไปเข้าคอกแล้ว ไล่อะไรเนี่ย
ไล่มอมอ
ไล่มอมอ
รถไป
หืม
รถไป
รถไปไหน อุ้ย เสียงอะไรคะ อุ๊ย เสียงอะไรคะ เสียงปืนค่ะ เสียงปืนหรือเสียงประทัด สักอย่างนี่แหละ หนูไม่เคยได้ยินนะไหม ไป ไม่ต้องกลัว เอารถมาเก็บไป ร้อนแล้ว แดดร้อนแล้ว มา ไป รถเข้าบ้านกัน เอารถมาเก็บค่ะ หืม ไปเข้าคอกเร็ว ไปเข้าคอกเร็ว หืม หนู หนูชื่ออะไรคะ
ชูใจ แม่ แม่
จ๋าจ๋า หนูชื่อชูใจเหรอคะ
กี่บาทจ๊ะ
2 บาทจ้ะ 2 บาทค่ะ ติ๊ดติ๊ด อ่ะ เอาไปได้จ้ะ ติ๊ดติ๊ดแล้วค่ะ
ดีดี
อ่ะ ติ๊ดติ๊ด อ่ะ ติ๊ดติ๊ด อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ ติ๊ดติ๊ดเสร็จแล้วค่ะ
ดีดี
ติ๊ดติ๊ดเหรอคะ
ดีดี
อื้อหือ
กี่บาทจ๊ะ
5 บาทจ้ะ นี่จ้ะ ติ๊ดติ๊ดเสร็จแล้วค่ะ
ดี
อ้าว ติดติด อันนี้คืออะไรคะนี่ คืออะไรคะ
ดินสอ
ดินสอเหรอคะ เอาไปทำอะไรคะ เอาดินสอไปทำอะไรคะ เขาใช้ทำอะไรอะดินสอ หืม เขาใช้วาดรูปใช่ไหมคะ เขาใช้เขียนกอไก่ใช่ไหมคะ จ๊ะเอ๋
ดูวิ
หืม
ดูวิ
ไหนครูวิอยู่ไหน
ดูนี่
ครูวิอยู่นี่เหรอ ใช่หรือเปล่าน่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะ
ดูหมอแปร
โอ้คุณหมอแปร อือหืออุ้ย อุ้ยสตรอเบอรี่ shortcake ทำไมน่ารักจัง โอ้โหโอ้โหโอ้โห ชุดเอามาจากไหนคะเนี่ย ชุดใครให้มา
ดูวิ
ใครนะคะ
ดูตามิ
ชุดพี่อะไรนะคะ แม่ฟังไม่ถนัด พี่อะไรนะ
วิตามิ
พี่นามิเหรอคะ พี่นามิใจดีไหมคะ อ้าว โอ้ยตายแล้ว ไปบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายกล้องก่อน บ๊ายบายค่ะ จุ๊บด้วยค่ะ เฮ้ย